สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าว กินข้าวกับลาบวันนี้ ลาบเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นลาบงัวเด้อลาบเห็ด ใบตูมหอมหอม กินกับลาบแซ่บๆ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง นำกันเลยพี่น้อง มื้อนี้เจ้าเฮ็ดหยังตื่นขึ้นมา ซั่วแล้วได้ บ่ายสองสิบ่ายสามแล้ว จั่งได้กินข้าว จักเฮ็ดหยัง ตื่นขึ้นมาก็รดสวนกวาดใบไม้ กวาดบ้าน ล้างถ้วย อาบน้ำแล้วได้กันบ่ายสองกว่า จั่งได้กินข้าวพี่น้อง ผักนอก ผักนอกหรือใบบัวบกค่ะพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อ เวลามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ เร็วเร็ว ผ่านไปเร็วมากๆเลย นี่แหละเนาะพี่น้อง เวลาบ่สามารถย้อนกลับมาได้ มีแต่เดินไปหน้า อยากเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดเด้อ ลวกบักอื้อหน่อย ลูกชายมักมัก เพิ่นลวกกินกับตำบักหุ่ง ใบบัวบกบ้านเฮาผักนอกบ้านเฮามันสิ เป็นสายๆ ถ้าใบบัวบกที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดน้ำที่ต้นใหญ่ๆมันจะเป็นใบใหญ่ๆยาวๆ แต่ว่าอันนี้แซ่บกว่า ใบตูม มักกินกับลาบมักมัก มันหอม ยอดอ่อนๆกำลังแตกยอด อยู่สวน พอดีตัดต้นมันออกให้มันแตกค่ะ แต่งกิ่งไว้ให้กิน ว่าสิตำบักหุ่งอยู่ มีลาบแล้วเลยบ่อยากตำ ย้านมัน อืม กินส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอแล้ว ร้อนร้อนจั่งซี้น้ำแข็งใสคือสิแซ่บเนาะ บ่รู้ว่าอยู่ในบ้านมีบ่ มื้อนี้เข้าไปซื้อทางในเมืองร้านที่เคยกิน เพิ่นบ่ขายค่ะ เพิ่นคือบ่ขายบุมื้อนี้ หวานหวานเย็นเย็นหอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ เอาบักอือหน่อยกัน <laughs> ใส่กล่องไว้ บักอือน้อย ฟักทองเล็กค่ะพี่น้อง มื้ออื่นสิไปหาหน่อไม้มาไว้ท่าซุปดอกนี่เนาะ กินซุปหน่อไม้ก็สิแซ่บนะ สิมีบ่บุ แซ่บพี่น้องใกล้สิอิ่มแล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาชมขอบคุณนะคะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ